7 วิธีผมยาวไวทำยังไง ไปดู
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอน้อมถวายด้วยกายและวาจา ใจอยู่กับผมเฟิร์สดันรูซี๊ด วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการเร่งผมยาวไวนะครับผม ซึ่งเป็นปัญหาโลกแตกเอามากๆเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะ ผมยาวไวอะไรแต่วันนี้เราจะมาบอกสาเหตุกันนะครับว่าเรื่องราวและที่มาของมันเป็นอะไรทำให้ผมยาวช้าด้วยและการดูแลรักษาสุขภาพผมของเราทำได้อย่างไรได้บ้างเดี๋ยวเราไปรับชมเลยพร้อมกันคลิปวิดีโอนี้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะครับที่อยากจะผมยาวไวก็คือผมมาพูดถึงสาเหตุที่ทำให้มันยาวช้าก่อนก็คือถ้าเราดักจับที่สาเหตุมันได้เราก็จะทำให้มันยาวขึ้นได้ไวขึ้นจากเดิมมากๆเลยนะครับผมใครก็อยากที่จะมีผมหนาดกแล้วก็ยาวไวขึ้นตามธรรมชาติจริงๆแล้วธรรมชาตินี่แหละเป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องของผมเรื่องของผิวพรรณอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมถึงผมจะไม่ค่อยถนัดเกี่ยวกับเรื่อง ผิวสักเท่าไหร่ แต่เรื่องของผมนี่ผมก็พอจะมีความรู้ที่จะบอกคนดูแล้วก็แบ่งปันได้บ้างนะครับผมวิธีแรกก็คือการสระผมบ่อยๆแต่ไม่ต้องบ่อยอาจจะฟังดูงงๆนะครับแต่ผมจะอธิบายให้ฟังก็คือการสระผมบ่อยๆนั้นมีประโยชน์มากๆครับแต่การสระผมด้วยแชมพูนั้นบ่อยเกินไปมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับหรือถ้าหลีกเลี่ยงในการสระผมได้เราก็จะไปสระในส่วนของสระผมธรรมชาติแทน แต่น้ำมันที่ผลิตจากเส้นผมผลิตจากโคนผมของธรรมชาติเนี่ยไม่สามารถอะไรทดแทนได้นะครับผมเราจึงเน้นการสระผมบ่อยๆด้วยการที่สระด้วยน้ำเปล่าครับบางทีเราอาจจะใส่แว็กซ์หรืออะไรมาก็ตามที่มันจะทำให้ผมเราเหนียวหรือเรานอนไม่สบายตัวเราก็ไปสระด้วยน้ำเปล่าแทนนะครับผมส่วนสระด้วยแชมพูเราก็ใช้วิธีการ3วันหรือ2วันวันเว้นวันดีกว่าถ้าจะให้ดีที่สุดสำหรับเหมาะสำหรับหลายๆคนนะครับก็คือวันเว้นวันก็คือสระด้วยน้ำเปล่าเช้าเย็นก็ได้หรือทุกวันตอนเย็นอย่างนี้ก็ได้แต่สระด้วยแชมพูวันเว้นวันตามนี้นะครับข้อที่2นะครับนวดผมอย่างถูกต้องจริงๆแล้วการนวดผมไม่ใช่การขยี้ผมอย่างเดียวนะครับมันยังมีหลายๆแบบที่สามารถนวดผมแล้วยังถูกต้องด้วยนะเราใช้วิธีการที่ไม่ต้องใช้เล็บครับนวดก็คือคลึงหนังศีรษะ สำหรับผมก็คือจะแนะนำวิธีการคลึงแทนละกันคลึงฝ่ามือก็ได้ครับนวดคลึงคลึงนี่คือวิธีการนวดแต่ที่เราทำกัน แบบนี้น่าจะไม่นับครับว่านวดรวมๆแล้วก็คือการห้ามใช้เล็บนั่นแหละครับแต่ใช้วิธีการคลึงแทนวิธีที่3นะครับก็คือการก้มการก้มนี่เป็นอะไรที่ดีมากๆก็คือการก้มมันทำให้ระบบไหลเวียนเลือดของหนังศีรษะดีขึ้นทำให้ผมยาวไวการก้มเนี่ย เราใช้ได้ทั้งตอนก้มเราไม่ต้องยืนสระผมอย่างนี้นะครับผมวิธีการก็คือเราก้มลงไปสระพอเราก้มลงไปสระปุ๊บเลือดมันก็จะไหลเวียนดีขึ้นทำให้แบบ หนังศีรษะเราก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นตามไปด้วยไม่ใช่วิธีการสระอย่างเดียวนะครับก็คือรวมทั้งนวดด้วยแล้วก็รวมทั้งไดผมด้วยไดผมนี่ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับก็คือมันเหมือนการเป่าในรูปแบบทิศทางที่ผมจะงอกหรือก้มอย่างเงี้ยครับผม มันเหมือนเป็นการน่วงเส้นผมขึ้นมานิดหนึ่งแค่ความรู้สึกผมนะในส่วนของตรงนี้คือมันช่วยได้เยอะจริงๆครับลองไปปรับใช้ดูครับผมสำหรับข้อนี้4นะครับก็คือการใช้ยาสระผมที่มีส่วนผสมของธรรมชาตินะครับก็คือตัวนี้จะช่วยได้ดีมากๆสำหรับการกระตุ้นใช้ธรรมชาติกระตุ้นธรรมชาติหัวเราก็คือธรรมชาติอย่างหนึ่งนะครับเราอย่าคิดว่าหัวเราก็คือหัวแล้วก็มีเส้นผมหรืออะไรเราไม่สามารถทิ้งออกจากธรรมชาติได้เลยครับก็คือธรรมชาติเนี่ยดีที่สุดครับผมจะมีส่วนผสมของเคมีในบางอย่างที่อาจจะกระตุ้นได้แต่สำหรับผมผมจะชอบแนวทิศทางของธรรมชาติซะมากกว่านะครับผมลองไปปรับใช้ดูเอาในส่วนของข้อ4 5ครับผมคือการเป่าผมด้วยลมเย็นแล้วก็ดูแลตอนเปียกเป็นพิเศษนะครับผมมัดรวม2ข้อที่จริงมันเป็นข้อย่อยผมก็นับเป็นข้อเดียวกันไปเลยก็คือการเป่าผมด้วยลมเย็นก็เหมือนหน้าคนเนี่ยแหละครับพอเวลาโดนน้ำร้อนมันอาจจะทำให้รูขุมขนเปิดแต่พอเวลาน้ำเย็นมันทำให้รูขุมขนปิดเพราะฉะนั้นใช้อุณหภูมิห้องสระครับผมแต่บางคนก็จะหนาวก็อันนี้แล้วแต่ข้ามไปได้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยครับแต่ถ้าทำได้ก็จะดีมากๆผมไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะครับอันนี้ใช้เป็นความรู้ส่วนตัวของผม 6ข้อ6นะครับก็คือการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับโดยเฉพาะกินอาหารด้านโปรตีนจะช่วยไปบำรุงเส้นผมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมจะสามารถกินได้ทั้งหมดเลยแต่ไม่ใช่กลับไปซัดเวย์โปรตีนเต็มกระสอบอย่างนี้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับก็คือกินวันละธรรมดาพอครับปกติที่เรากินก็คือกินบางมื้อเราก็เพิ่มถั่วเข้ามาสักหน่อยเพิ่มเนื้อสัตว์เข้ามานิดนึงเพิ่มนมเข้ามาโปรตีนสูงๆเข้ามานะครับจะช่วยให้บำรุงเส้นผมเราได้เป็นอย่างดีเยี่ยม7นะครับ7นะครับใช้เซรั่มช่วยหลังจากที่สระผมมาหมาดๆนะครับวิธีนี้ผมยกให้เป็นวิธีสุดท้ายแล้วกันแต่ว่าช่วยเสริมได้มันก็จะดีมากๆนะครับนวดหลังจากที่สระหมาดๆจะดีที่สุดนะครับก็คือรูขุมขนเรามันก็จะเข้าซึมได้ง่ายแล้วก็ยังไม่ได้แบบโดนความร้อนหรือไม่ได้โดนฝุ่นละอองมลพิษ ทั้งวันมานะครับใช้เวลาในตอนนี้ก็จะดีที่สุดเพราะว่าทำไมต้องผมหมาดๆก็เพราะว่าเวลาที่ผมเราอ่อนแอที่สุดก็คือตอนที่ผมเราเปียกนั่นเองมันอ่อนแอเราก็เติมเต็มให้มันซะเลยก็คือวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีมากๆนะครับผมใช้ได้ทั้งเซรั่มหรือส่วนผสมของธรรมชาติหรือจะไปผสมธรรมชาติแล้วลองใช้กันเองก็ได้ซึ่งในอินเทอร์เน็ตก็ค่อนข้างมีเยอะนะครับลองไปหาดูแล้ว search อินเทอร์เน็ตดู จบไปแล้วนะครับสำหรับ วิธีการดูแลเส้นผมอย่างถูกต้องนะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมายังไม่ใช่ทั้งหมดที่มันมีนะครับ แต่มันเป็นประเด็นสำคัญที่จำเป็นจะต้องพูด ผมก็เลยมาแนะนำและแบ่งปันให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้เข้าใจ แล้วก็ได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะครับ คิดว่าอยากให้ผมแนะนำเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับผมหรือเรื่องของผมก็สามารถแนะนำและคอมเมนต์ลงมาใต้ด้านล่างได้เลยนะครับ และครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เฟิร์สหัวกรวยขอตัวลาไปก่อนครับ